กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะ ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะที่ผมแนะนำไปก็เป็นภาษาจีนนะตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะก็เปิดจริงแล้วนะฮะเฉพาะ Android นะฮะชื่อเกมว่า Clash of Sky นะฮะ Global เอง นะเปิดติดตั้งนะสำหรับ QooApp นะ ได้อย่างเดียวนะตอนนี้ iOS ยังไม่มานะฮะได้แต่ QooApp นะ เอ พี เค นะผมเนาะก็เป็นจัดทีมต่อสู้เหล่าสาวๆหกตำแหน่งนะก็มีบอส มี raid boss มี world boss นะ ต่างๆมากมายนะผมก็ มา ลุยกันเลยครับผมตอนแรกเป็นภาษาจีนนะฮะตอนนี้มาไวมากงานไวนะฮะไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะ เออเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำเกมแล้วก็เดี๋ยวจะ stream เปิดระบบนะป้ายยาเกมใหม่ตอนหนึ่งทุ่มตรงด้วยนะใครที่เห็นคลิปแล้วก็เล่นรอไปก่อนเลยนะครับผมเนาะ อ่าตอนนี้มันก็จะสอนนะผมนี่ฮะ เดี๋ยวจะมีตัวละครที่มันแจกด้วยนะฮะตัวดูดเลือดนะฮะตัวนั้นเก่งนะฮะ หนึ่งก็ใช้ท่าธรรมดาไปก่อนนะฮะ อ่าบอกเลยว่าภาพสวยมากนะฮะ นี่ฮะเขาจะสอนแนะนำเนาะ นี่ก็เป็นท่าไม่ตายนะตัวนี้นะฮะใส่เข้าไปโบ๊ะนะฮะ ไปเอี้ยงนะฮะ ลื่นไหลมากนะฮะ สบายตามากเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ เกมใหม่เลยครับเพิ่งเปิดนะมันผมอยู่เซิร์ฟแรกเลยนะ อ่าขอบอกไว้ก่อนผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะฮะใครจะเล่นก็ตามมานะท่านนะฮะ เดี๋ยวเปิดระบบสร้าง guild war กันเนาะ เอามาเล่นแทนเกมวันพีซนะวันพีซไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะฮะผมก็เลิกเล่นเหมือนกันเพราะว่าไม่มีคนเล่นไม่มีคนดูก็ เลิกเล่นเหมือนกันนะจ๊ะ เล่นเกมใหม่ไปก่อนนะเดี๋ยววันที่สามสิบก็จัด Summoner War กันยาวๆนะฮะแล้วก็รอไต่ถังซานด้วยนะฮะ ถังซานไม่ต้องห่วงนะระบบ ง่ายๆ เอาละผมมาถึงเกมนี้ก็เดี๋ยวแจกสี่ตัวนี้ก่อนนะฮะ อ่ะกดคูณสอง อันนี้ก็โจมตีธรรมดาไปก่อนนะผม แต่ละตัวมันมีค่า skill เอ พี ถ้าไม่ตายเห็นไหม อันนี้สองอันนี้หนึ่งอันนี้แปดนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก เกจ mana เอ พี ตรงนี้ครับผมซ้ายมือล่างนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีระบบ auto นะเล่นไปเรื่อยๆ จะสะดวกสบายยิ่งกว่านี้อีกนะ นี่ฮะมาแล้วค้างคาวตัวนี้ผมชอบนะตัวแจกนะ โจมตีหมู่ดีมาก อ่า เอ พี โจมตีครั้งหนึ่งนะกวาดเลยโบ๊ะ เห็นไหม เรียบร้อย ตัวตีหมูของเรานะฮะ ตัวละครก็น่ารักนะฮะ คล้ายๆกับคุกกี้รันนะดวงตามันนะ นะสไตล์คุกกี้รันเลยนะตัวละคร อ่านี่ก็ถึงหนึ่งขีดสามแล้วนะฮะก็กดนี้ต่อเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดระบบยาวๆก็ต่อเมื่อนู้นเลยครับผม หลัง stream นั่นแหละนะใช้ stream นะฮะ เล่นใน stream แล้วก็เปิดระบบยาวๆไปเลยเพราะว่าอันนี้ทำคลิปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ เพื่อความรวดเร็วในการลงคลิปนะก็เอา gameplay มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่า gameplay ประมาณนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะฮะกดแสดงเพิ่มเติมนะฮะจะเห็นลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะ มีเฉพาะ Android นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเกมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะหาเกมใหม่ๆมาให้เล่นเรื่อยๆแล้วก็ ใครกดไลค์แล้วก็ขอให้กด sub แล้วด้วยนะฮะกด Subscribe ด้วยนะฮะหรือกดไลค์ด้วยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขคิดสิ่งใดสมนาขอเทพเจ้าคุ้มอูคุ้มครองพระพิฆเนศดูแลปกปักรักษาพวกท่านนะฮะเทพเจ้าเฮงเจียนะฮะดูแลครอบครัวท่านตัวท่านจงจะมีความสุขความเจริญนะคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาในปีนี้เลยนะฮะขอบคุณมากนะฮะ สำหรับทุก subscribe เลยนะครับผมเนาะ คนทำ YouTube ก็ subscribe เป็นสิ่งที่ นะ ได้มาแล้วก็จะหายเหนื่อยนะเมื่อเพื่อนๆ subscribe นะ อ่ะครับมีท่าไม่ตายกดไปนะผม นี่ครับผม ท่าไม่ตายใหญ่ของเราอ๋อท่าไม่ตาย buff ดาบนะกับ buff โล่ใช่ไหมสอง turn แล้วก็เล็งเลยครับตัวนี้จะเอาใคร เออผมอยากใช้ท่าไม่ตายตัวนี้แปดอันอยากจะรู้มันแรงขนาดไหนนะ เอานี้แล้วกันนะผมไปเยี่ยง อันนี้ก็โจมตีไป ไปเยี่ยง ไปเยี่ยงลงได้หกตัวนะ อ่าอันนี้ก็ใช้อันนี้ไปไปเยี่ยง เดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบ ไอตัวนี้แปดเลยนะ อยากรู้ว่ามันใช้ เอ พี แปดมันจะแรงขนาดไหนนะ ใช้เยอะกว่าตัวอื่นเลย เห็นไหมพอเป็นภาษาอังกฤษก็เล่นง่ายครับ เข้าใจสบายๆ แต่ผมก็ไม่เกี่ยงภาษาแล้วผมได้หมดนะฮะ อันนี้ก็เปิดกระชาฟรีนะฮะ กระชาเบื้องต้นฟรีมาให้ ดูดิว่าจะแจกอะไรมาบ้างนะ น่าจะเป็นตัวแจกที่ทุกคนต้องได้แน่นอนเลย <laughs> นี่ไงตัว เอส อาร์ แจกนะผม โอเคก็ไปที่ partner นะฮะ สามารถเอาตัวต้นไม้กินได้นะนี่ เนี่ยเอาตัวต้นไม้กิน up level ได้ เดี๋ยวค่อยมาดูสกง skill ว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่ละตัวเนาะ ก็เจอกันประมาณไม่เกินทุ่มครึ่งนะเออ แต่วันนี้ผมอาจจะมาช้าหน่อยเพราะผมต้องต้องไปธุระนะอาจจะ อาจจะสองทุ่มเลยก็ได้มานะฮะ เออยังไงก็รอหน่อยนะท่านเพราะว่าผมอาจจะไปธุระ อ่านะครับผมมาถึงก็ยัดอันนี้ก่อนเลยนะฮะนี่ ถ้าไม่ตายน้องคนใหม่ อ๋อเป็นดาบคู่นะครับผม อุ้ยแรงครับแรงนะตัวนี้แรง น่าจะเป็นสายนักฆ่านะฮะ ฟันทีเดียวเลือดแบบบอสลดแบบ เกือบหมดหลอดเลยนะครับผมนะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเชียร์ไป ลุยต่อนะฮะ ด่านหนึ่งขีดห้าผมลุย ก็เกมเขาสอนอยู่เนาะแล้วก็เล่นตามที่เกมเขาสอนนะฮะ ระบบต่างๆก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เล่นก่อนผมเลยก็ได้นะเปิดระบบก่อนผมเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมเสร็จธุระมาผม stream ต่อเลยนะ ไปยัง เนี่ยทอดไข่ดาว อันนี้กด auto ได้แล้วนะฮะเราไม่ต้องเล่นเองนะผม แต่เล่นเองมันจะดีตรงที่ว่าเราเลือกสามารถเลือกใช้ท่าไม่ตายได้นะฮะ ให้เหมาะสมกับ เอ พี ของเราเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะ เอ พี เนี่ย เอ พี แปดนะครับโอ้โห ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยครับใช้ เอ พี ตั้งแปดแต่ฟันเบามากนะฮะ แดกคูล่าตีหมู่ แดกคูล่ายังแรงกว่าอีกนะ ไอตัวนี้ก็แรงกว่าอีกนะ เรียบร้อย แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วก็กด auto ได้เนาะ นี่ก็ได้ของมาแล้วฮะสิบใบนะฮะ เห็นกระชาแป๊บๆไหมฮะสิบใบ อ่า ถ้าจะรีกระชาก็ตอนนี้แหละนะฮะ ได้มาแล้วสิบใบ อ่านี่มันให้เราไปโหมดอะไรสักอย่าง accept ไป โหมดหาของหรือเปล่า อ๋อเหมือนแบบ อ๋อแบบให้หัวใจอ่ะเนาะ จะได้เพชรมาด้วยนะนี่นี่ นี่พยายามให้หัวใจหลายๆคน นี่เอาของให้นะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวนะครับผม รู้สึกมันให้ ใบกระชามาแล้ว เราไปเปิดดูไหม อันนี้เหมือน quest หรืออะไรเนี่ยเนี่ยทำ quest เนื้อเรื่องหรืออะไรสักอย่างจะได้ของด้วย นี่ไงเปิดระบบ quest แล้วนะฮะ รับของไปนะครับผม อ่ารับเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเห็นเปิดกระชาตรงไหนวะลืมนะ เปิดกาชาตะกี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ตะกี้มันเปิดกระชาตรงไหนวะ Shop Train Formation Quest อ้าวผมลืมแล้วเนี่ยนะเพิ่ง <laughs> อะไรวะ กดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย อ่าเนี่ยกาชาเรามีสิบใบนะครับผม เปิด ได้ไม่ได้ก็ด่านหนึ่งขีดห้านะฮะรีตัวละครนะฮะ ผมดันผูกบัญชีไปแล้วด้วยนะเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ได้เลยเลยครับผม โอ้โหได้ระดับตัว N หมดเลย เอส อาร์ ตัวเดียวนะฮะตัวใหม่ โอ้ตัวละครระดับ N นี่สวยมากนะฮะดูได้ตัวเดียวเองนะฮะ อย่างเกลือ <laughs> อย่างเกลือนะฮะ เอาใครออกดีตัวนี้สองตัวนี้เก่งนะฮะ ผมไม่ชอบตัวทอดกระทะนะฮะ แล้วมันดูยังไงว่าตัว R ตัว เอส อาร์ นะฮะ มันไม่เห็นมีให้ดูเลย นี่เปล่าอ๋อดูตรงขอบสีม่วงนะฮะ อ่าดูตรงขอบสีม่วง สีฟ้าสีเขียวกากสุดนะฮะ โอเค ตามนี้ จัดเรียบร้อยแล้ว อัพสักหน่อยนะ อ๋อมีแค่นี้เอง โอเค อัพหัวใจได้ด้วยนะฮะ ไปลองตัวใหม่กัน ดูที่ตัวใหม่จะ <laughs> จะเป็นยังไงนะผม เป็นธาตุดินว่ะ เดี๋ยวเอาออโต้ออกก่อนนะฮะ นี่ฮะ ใช้ท่าไม่ตายไปก่อนเลย อยากรู้ว่าเก่งไหม ไอ้ย่า เอ้ยแรงอยู่ครับผม แรงอยู่นะตะเกีย เป็นเคียวเวทมนต์นะ สาวน้อยเวทมนต์ ดาบซามูไร ชัวเบาเดี่ยวนะฮะ ซามูไรไม่ค่อยแรงว่ะ อันนี้ล่ะ เออโจมตีหมู่ ดาบคู่นี่ใช้ได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวไปเจอบอสไหมอ่านี่บอสสุดท้ายแล้วก็กด buff ไปกันนะผม บึ๊บนะ buff เสร็จก็ใช้ตัวนี้ต่อนะ นี่ตัวใหม่ได้มา ไปเยี่ยงเนี่ยหกร้อยโคตรแรง โชโชโช สุดยอดเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ gameplay ก็สไตล์น่ารักแบบนี้เลย ไม่มีอะไรพิสดารนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะในในตอน stream แล้วกันยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม